มาดูโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับการแปลงวงจร network ใด ๆ ให้กลายเป็นวงจรเทวินินอย่างง่ายนะครับ โครงสร้างวงจรแบบนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีอยู่ในวิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นโมเดลของทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์แบบ จำไม่ได้ว่าเป็น NPN เป็น NPN หรือเป็น MOSFET นะครับ แต่แบบนี้เป็นโครงสร้างของทรานซิสเตอร์นะครับ ทีนี้วงจรเทวินินนะครับ เมื่อมองเข้าจากขั้ว AB เนี่ย เราก็จะได้ equivalent Thevenin equivalent เนี่ยหน้าตาแบบนี้นะครับ ทุกคนน่าจะจำได้ แล้วแหละ เพราะว่าเราทำโจทย์เกี่ยวกับเทวินินไปหลายข้อแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะครับ R ตัวนี้ก็คือ R เทวินินถูกต้องไหมครับ เมื่อมองจากขั้ว AB ส่วน V ตัวนี้ก็คือ V เทวินินนะครับ เราก็มาเริ่มหา V เทวินินก่อนเลยนะครับ V เทวินินเนี่ยก็คือแรงดันที่ตกคร่อม terminal AB ถูกต้องไหมครับ ตัวนี้ สองนี้ ข้อนี้ เราจะ take node ด้วยว่ายังไงดี ถ้าเรา take node เราจะมีแรงดัน node นี้ที่ไม่รู้ถูกต้องไหมครับ Vx แต่ถ้าเราวน mesh เราก็จะได้ IO ตัวนี้ ข้อนี้ผม take node ดีกว่านะครับ เป็น Vx ตัวนี้ เดี๋ยวผมลอง take node ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับจำไม่ได้ละ ผมให้ node ตัวนี้นะครับมันแรงดันตัวนี้ก็คือแรงดัน Vx นะครับ V Thevenin ก็จะมีค่าเท่ากับ Vx นะครับ ผมเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็คือ KCL ที่ node Vx นะครับ จะได้ 40 IO นะครับ 40 IO แล้วก็บวกกับ Vx ส่วน 50 เท่ากับ 0 นะครับ จากนั้นนำ 50 คูณทั้งสมการนะครับ เขียนตรงนี้จะได้ไม่เปลืองบรรทัดนะครับนำ 50 คูณ ทั้งสมการ 5 4 20นะครับก็จะได้ 2,000 IO แล้วก็บวก Vx เท่ากับ 0 เป็นสมการที่ 1 นะครับ ต่อไปฝั่งนี้ต้องวนเมทนะครับ เป็นโจทย์เป็นวงจรเดียวแต่ต้อง KCL ที่ฝั่งหนึ่งแล้วก็ KCL ที่ฝั่งหนึ่ง KVL ที่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ KCL ที่ฝั่งนี้ อันนี้ก็ KVL นะครับ ที่ Mesh IO นะครับ ก็จะได้นะครับลบ3นะครับตรงนี้แรงดันตรงนี้ เจอลบ3พอมาเจอตรงนี้ก็คือ 1KIO นะครับ บวก 1K 1000 IO นะครับ แล้วก็บวกกับ 2VX นะครับ เท่ากับ0นะครับผลรวมรอบแรงดันรอบลูปปิดใดๆมีค่าเป็น0เพราะฉะนั้นจัดรูปตัวนี้ก็จะได้ 1,000 IO แล้วก็บวกกับ 2VX เท่ากับ 3 เป็นสมการที่ 2 นะครับ จากนั้นเราใช้เครื่องคิดเลขนะครับในการแก้สมการนี้นะครับ เราจะได้ VO แล้วก็ V Thevenin เนี่ยเท่ากับ Vx พอดีนะ พารามิเตอร์ตัวที่ 1 ของสมการที่ 1 ก็คือ 2,000 นะครับตัวที่ 2 ก็คือ 1 ตัวที่ 3 ก็คือ 0 พารามิเตอร์ตัวที่ 1 ของสมการที่ 2 ก็คือ 1,000 ตัวที่ 2 ก็คือ 2 ตัวที่ 3 ก็คือ 3 นะครับ ดังนั้นเราจะได้ IO เท่ากับ 1 มิลลิแอมป์ แล้วก็ได้ Vx นะครับซึ่งก็คือ V Thevenin เท่ากับ 2 โวลต์ เรารู้แล้วว่าตรงนี้เท่ากับ 2 โวลต์ ต่อไปเพื่อให้วงจรนี้สมบูรณ์เราก็ต้องหาค่าความต้านทานเทเวนินนะครับ เนื่องจากว่าวงจรนี้มันมีแหล่งจ่ายไม่อิสระนะครับดังนั้นการหาค่าความต้านทานเทเวนินจะไม่สามารถยุบรวมค่าความต้านทานได้นะครับ เราจะต้องใช้วิธีป้อนแหล่งจ่ายกระแส 1 แอมป์เข้าไปในวงจรแทน นะครับ เราต้องใช้วิธี ป้อนแหล่งจ่ายกระแสเข้าไปในวงจรแล้วก็หาแรงดันที่ตกคร่อมกระแสนะครับ ซึ่งตอนที่ป้อนเนี่ยเราต้อง set zero แหล่งจ่ายต่างๆด้วยถ้ามีแหล่งจ่ายอิสระก็ต้อง set zero มัน ซึ่งพอมีแหล่งจ่ายแรงดันที่เป็นแหล่งจ่ายอิสระถูก set zero มันจะประพฤติตัวเหมือน short circuit ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าขดลวดที่มันช็อตเนี่ยมันก็ไม่มีแรงดันตกคร่อม นะครับ ดังนั้น เราต้องป้อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพื่อหาค่าความต้านทานเทเวนิน ป้อน 1 แอมป์นะครับ มันก็หา VT ตัวนี้นะครับ ถ้าเราได้ VT เนี่ย VT ก็จะมีค่าเท่ากับค่าความต้านทานเทเวนินเลยถูกไหมครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมจะ take node ตรงนี้นะครับ แล้วก็วน mesh ตรงนี้ ตรงนี้นะครับเป็น Vx นะครับ ให้เป็นแรงดันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นค่าความต้านทานจะมีเทเวนินจะมีค่าเท่ากับ Vx เลย เพราะว่ามันมีค่าเท่ากับ Vx ส่วน I I มันเป็น 1อ่ะ พูดเยอะเดี๋ยวงงนะครับ มาทำกันเลย KCL นะครับที่ node Vx นะครับ Vx ก็คือตัวนี้นะครับผม ก็จะได้ 40 IO นะครับ 40 IO แล้วก็บวกกับ 50 Vx ส่วน 50 ถูกไหมครับ กระแสตรงนี้ก็คือ 40 IO ส่วนกระแสที่ไหลลงมาตรงนี้ก็คือแรงดันตรงนี้ส่วนด้วยค่าความต้านทานตัวนี้ก็คือ 50 แล้วก็กระแสที่กิ่งนี้นะครับก็คือลบ1เท่ากับ 0 นะครับ เหมือนเดิมเลยนำ50คูณทั้งสมการนะครับ เขียนตรงนี้ได้ไม่เปลือง อันนี้ก็จะเป็น 2,000 IO นะครับ บวก Vx แล้วก็อันนี้จะเป็นลบ50นะครับ แล้วย้ายไปฝั่งขวาก็จะเป็นบวก50 เป็นสมการที่1นะครับ จากนั้นเรา KVL นะครับ ที่ mesh IO นะครับผม KCL ก็จะได้ 1,000 IO นะครับ 1,000 IO บวกกับ 2vx นะครับ เท่ากับ 0 นะครับผมเป็นสมการที่2เนี่ย จากนั้นเราก็ ใช้เครื่องคิดเลขแก้สมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนี้นะครับ พารามิเตอร์ตัวแรกก็ 2,000 เหมือนกัน ตัวที่ 2 คือ 1 ตัวที่ 3 คือ 50 พารามิเตอร์ตัวที่ 1 ของสมการที่ 2 คือ 1,000 ตัวที่ 2 คือ 2 ตัวที่ 3 คือ 0 นะครับ เราจะได้ IO เท่ากับ 0.0333 แอมป์ แล้วก็ได้ Vx เท่ากับลบ1 ลบ 16.66 6 7ข้อนี้ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่า R เทวินินติดลบ ค่าความต้านทานติดลบนะครับ เพราะฉะนั้น R เทวินินนะครับ จะมีค่าเท่ากับ Vx นะครับส่วนหนึ่ง ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นค่าความต้านทานเท่ากับลบ 16.67 โอห์มนะครับ อาจจะตื่นเต้นนิดนึงเพราะไม่เคยเห็นค่าความต้านทานที่เป็นลบ แต่จริงๆแล้วนะครับค่าความต้านทานสามารถเป็นลบได้นะครับลบ 16.67 ค่าความต้านทานที่เป็นลบหมายความว่าไง ก็หมายความว่ามันเป็นอุปกรณ์แบบ passive หรือโทษนะเป็นอุปกรณ์แบบ active นะครับ เพราะมันคือทรานซิสเตอร์นะครับ อุปกรณ์พวกนี้สามารถจ่ายพลังงานออกมาได้นะครับ มันคืออุปกรณ์แบบ active ไม่ใช่แค่เฉพาะ passive